หลวงพ่อไปเทศน์
หนูไปเที่ยว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ เอส บี บี ที วี เก้าเก้าเก้า ค่ะทุกวันพุธและวันพฤหัสนะคะกลับมาติดตามชมหนึ่งรายการนี้หลวงพ่อไปเทศหนูไปเที่ยวนะคะแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวหนูอ้อค่ะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปรับชมค่ะในส่วนของการที่จะพาคุณไปอีกหนึ่งสถานที่วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสอันดีค่ะมาถึงที่บริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัดนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะก็คือการทำพิธีทอดพระป่าสามัคคีค่ะเพื่อที่จะร่วมทำบุญกุศลนะคะในการสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยสร้างสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิและก็รวมไปถึงสร้างสถานีวิทยุกระจายเสียงทางธรรมะด้วยนะคะในวันเสาร์ที่เก้าเมษายนค่ะแน่นอนนะคะว่ามีหลากหลายท่านนะคะที่ได้รับทราบข่าวว่าหลวงพ่อสนองกตปุญโญได้รับกิจนิมนต์นะคะมาที่บริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัดนะคะแน่นอนเลยค่ะว่าวันนี้จะมีผู้คนมากมายนะคะมาร่วมทำบุญในหนึ่งงานครั้งนี้ด้วยค่ะคนจะเยอะแค่ไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอ้อจะพาคุณผู้ชมนะคะไปในส่วนของการเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นะคะแต่ว่าครั้งนี้ค่ะเที่ยวด้วยได้บุญด้วยจากการให้คำธรรมะสั่งสอนนะคะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองกตปุญโญหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุรพงษ์ สาริชพันธ์นะครับ กรรมการบริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัด ปัจจุบันบริษัทเราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ตามอาคารโครงการต่างๆนะครับ ปัจจุบันผมดำเนินธุรกิจมาเป็นปีที่เจ็ดนะครับ ก็ดำเนินธุรกิจโดยมีคุณธรรมไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบซัพพลายเออร์ ไม่เอาเปรียบพนักงานนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจแบบสร้างสรรค์นะครับ ก็ตามสโลแกนของเรานะครับ การให้บริการที่ดีที่สุดคือหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา ธุรกิจทุกวันนี้แข่งขันกันค่อนข้างสูงนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือเราบริการลูกค้าให้ดี ให้ความซื่อสัตย์กับเขา ไม่เอาเปรียบลูกค้า แล้วก็ไม่เอาเปรียบซัพพลายเออร์นะครับ นี่ก็เป็นเป็นสโลแกนในการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ
วันนี้ถือว่ารายการวัดสังฆทานนะคะได้เกียรติมากๆเลยค่ะได้มาที่ในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะคะแล้วก็มาในส่วนของงานประเพณีวันขึ้นปีใหม่นะคะหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะวันเสาร์ที่เก้าเมษายนนี้นะคะวันนี้ทางคณะวัดสังฆทานค่ะรวมไปถึงนะคะมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนถึงยี่สิบรูปนะคะมารับการทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะที่บริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัดค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าตอนนี้ค่ะอ้ออยู่กับกรรมการผู้จัดการนะคะคุณสุรพลสาเรศพันธ์ค่ะแล้วก็รวมถึงคุณแม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นในส่วนของการขึ้นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะเลยมีการนิมนต์พระสงฆ์นะคะจำนวนถึงยี่สิบรูปด้วยกันนะคะเพื่อที่จะมาทำพิธีแล้วก็รวมไปถึงนะคะจะเป็นการในส่วนของขยายโรงงานด้วยเดี๋ยวถามก่อนนิดนึงนะคะถามส่วนของเอ่อคุณสุรพลนะคะขออนุญาตแนะนำให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิค่ะ
ครับก็ชื่อสุรพงษ์สาริชพันธ์ครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัดตามนามบัตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นนามบัตรของคุณสุรพลสาเรศพันธ์นะคะบริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัดนั่นเองค่ะแน่นอนเลยว่าเป็นส่วนของบริษัทที่มีการจัดจำหน่ายนะคะทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะคะก่อนอื่นมีจุดเริ่มต้นยังไงในการเปิดบริษัทครั้งนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นก็ เริ่มคิดจะทำเมื่อก่อนเป็นผู้รับเหมามาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายก็เริ่มจากห้องแถวห้องแถวห้องเดียวนะครับค่อยๆสร้างกิจการมา
อืม ค่ะ
ก็ปัจจุบันแล้วก็มียอดขายประมาณสองร้อยกว่าล้านต่อปีนะครับ จากจากห้องแถวห้องเดียวปัจจุบันเราก็มีประมาณสิบห้องที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็ค่อย
ถือว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน ได้โอกาสวันดีช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ ครับ
เลยมีการขยายกิจการเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มา
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าร่วมทำพิธี
ครับ
ให้กำลังใจกับเจ้าของร้านด้วย
ก็ปกติถ้าเราพอเราขยายกิจการเนี่ยผมก็จะนิมนต์พระมาทุกปีอยู่แล้วประกอบกับช่วงสงกรานต์ด้วยก็เลยรวมกันไปเลยทั้งสงกรานต์ทั้งทำบุญร้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นปีใหม่ด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานบริษัททุกคนด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลายๆท่านน่าจะรู้จักเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสโรพลก็ดี แล้วก็รวมถึงคุณแม่ก็ดีนะคะ แน่นอนเลยว่าเราได้เคยไปสัมภาษณ์ที่บ้านของคุณแม่แล้ว คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
คุณแม่เลยคะชื่อสุนันทาสาเลชพันธ์ค่ะ
สุคุณสุนันทา เดี๋ยวขอเรียกสั
คุณแม่ดีกว่าเออค่ะคุณแม่ดีกว่า
้นๆว่าคุณแม่ <laughs> เพราะว่าทางรายการวัดสังฆทานได้เคยไปสัมภาษณ์ที่บ้านกันมาแล้วนะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้านะคะ เพราะว่าคุณแม่ท่านนี้ค่ะ เป็นคุณแม่แท้ๆของท่านต้อนะคะ ซึ่งเป็นพระเลขาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองกตปุญโญนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าครั้งนี้เราได้เกียรติมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวนอกจากนี้แล้วนะคะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดบริษัทจากห้องแถวเล็กๆห้องหนึ่ง
ครับ
แล้วทำไมถึงมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าขยายกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นคะ
ก็ค่อยๆโตไปนะครับพอดีเราค้าขายเราก็ทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบกันทั้งลูกค้าทั้งทั้งซัพพลายเออร์นะครับเพราะฉะนั้นเขาเห็นว่าเราบริการเขาดีนะครับก็ทำให้บริษัทเติบโตได้เพราะว่าลูกค้าให้ความสนับสนุนด้วยครับ
แล้วก็แน่นอนด้วยเป็นเพราะคุณภาพ
ครับ
ซื่อสัตย์แล้วก็ใช้ในส่วนของคุณธรรม
ครับ
ควบคู่ไปกับการค้าขาย
ครับ
ซื่อตรงไปซื่อตรงมาก็ทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะจำหน่ายในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้า เพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้มีหลากหลายมากๆด้วย อย่างเมื่อกี้ที่คุณพี่บอกไปว่าเคยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับก็แรงบันดาลใจก็คือเราก็อยากทำธุรกิจอะนะครับแต่ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องร่ำรวยหรือจะเติบโตยังไงนะครับแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดผลงานก็พิสูจน์ของเรามาเองเรื่อยๆทุกปีทุกปีอะนะครับก็ทำให้เราเจริญเติบโตถึงทุกวันนี้นะครับ
แล้วคุณแม่มีส่วนร่วมอะไรกับกิจกรรมของลูกชายคนโตปะคะ
ก็มีส่วนให้กำลังใจ <laughs> ให้กำลังใจแล้วก็มีธรรมะมีใจของแม่ที่เวลาไปถืออุโบสถแล้วก็กลับมาก็จะเอาบุญพรมาให้นี่แหละค่ะมีส่วนตรงนี้ที่แม่ไม่ได้มีส่วนที่ว่าจะต้องเข้ามายุ่งกิจการของคุณตั้นเปล่าแต่ว่าแรงศรัทธาแรงใจแรงบุญกุศล
ค่ะ อ่า
ให้ลูกตลอดนี่แหละค่ะ
เพราะว่าจากที่มีการสั่งสมในเรื่องราวของบุญกุศล สั่งสอนทางในเรื่องของธรรมะเลยทำให้คุณตั้นเนี่ยมีการค้าขายควบคู่ไปกับคุณธรรมทางธรรมะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่คนยุคปัจจุบันนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของโลกาภิวัตน์แข่งขันทางด้านธุรกิจนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าคุณค่ะสามารถที่จะทำธุรกิจควบคู่ไปกับคุณธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะซื่อสัตย์ซื่อตรงในการทำงานแล้วแล้วก็รับรองได้เลยนะคะว่ากิจการของคุณจะต้องรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงเบรกหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่และก็คุณตั้นด้วยนะคะว่าที่มาที่ไปหรือว่าจะเป็นการดูแลพนักงานหลายร้อยชีวิตนะคะที่บริษัทบิ๊กไพศาลโปรเจกต์จำกัดเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
หลวงพ่อไปเทศน์
หนูไว้เที่ยว